เป็นไงบ้างคะคุณหมิง ที่ดินตรงนี้สวยถูกใจไหมคะ
ผมว่าก็ไม่เลวนะครับ น่าซื้อเก็บไว้มากเลย
แล้วอย่างนี้คุณหมิงต้องการเซ็นวันไหนคะ หนูจะได้เตรียมเอกสารค่ะ
ผมขอเวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับ
โห ระดับอย่างเสี่ยหมิง ต้องรอถึง1 อาทิตย์เลยเหรอคะ คุณหมิงคะ รอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันมาค่ะ ขอโทษนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ไม่ทราบว่าคุณมาหาใครคะ
ฉันนัดนายหน้าไว้ค่ะ พอดีมาก่อนเวลาก็เลยอยากมาดูที่ดินไว้ก่อนนะคะ
ฉันก็ติดลูกค้าอยู่เหมือนกัน เขาก็มาดูที่ดินตรงนี้เช่นกัน รบกวนคุณเนี่ยช่วยไปรอที่อื่นก่อนได้ไหมคะ คุณมาเดินเพ่นพ่านอยู่แบบนี้ ฉันเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเกะกะสายตาค่ะ
ได้ค่ะ
ใครเหรอครับคุณมีนา
เป็นลูกค้าที่มาดูที่ดินตรงนี้เหมือนกันนะคะ
นี่คุณนัดลูกค้ามาซ้อนผมเหรอ
ไม่ใช่นะคะคุณหมิง เขาเป็นลูกค้าของนายหน้าอีกคนนึงค่ะ ไม่รู้ว่านายหน้าคนนั้นอะตาบอดหรือเปล่า ดูคนก็ไม่เป็นเลย สภาพแบบนี้เหรอ จะมีเงินซื้อที่ดินตั้ง15 ล้าน แต่งตัวอย่างกับขอทาน ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลยค่ะ
น่าสงสารในหน้านั้นจังเนาะ งั้นคุณเอาอย่างนี้ คุณไปบอกมันว่า ผมอะซื้อที่ดินตรงนี้แล้ว แล้วไล่มันไปไกลๆเลย
คุณหมิงคะ หนูว่าคนแบบเนี้ยไล่ยังไงก็ไม่ไปหรอกค่ะ เพราะว่าคนพวกเนี้ยไม่รู้จักแยกแยะโลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความจริง เอาเข้าจริงไม่รู้ว่าเงินในกระเป๋ามีถึงร้อยหรือเปล่า
สวัสดีครับ ใช่คุณพลอยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาสายครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ได้ดูที่แปลงนี้ไปบ้างหรือยังครับ
ฉันดูเรียบร้อยแล้ว ฉันชอบที่ดินแปลงนี้มากเลยค่ะ ตั้งใจว่าถ้าซื้อไปแล้วก็จะปลูกบ้านให้กับพ่อแม่ ส่วนด้านหน้าก็ว่าจะทำเป็นร้านขายของค่ะ
ดีเลยครับ ทำเลตรงนี้เหมาะกับการเปิดร้านขายของมากเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละวันน่ะมีคนใช้เส้นทางนี้หลากหลายพันคนเลยนะครับ
ต้า นี่แกเองเหรอ ที่พาผู้หญิงคนนี้มาดูที่
ใช่ พอดีคุณพลอยอ่ะชอบที่ดินแปลงนี้มากเลย ก็เลยอยากมาดูด้วยตัวเอง
ต้า งั้นแกกับลูกค้าของแกก็กลับไปได้เลยนะ เพราะว่าลูกค้าของฉันจะซื้อที่ตรงนี้ละ
แล้วลูกค้าของเธอวางมัดจำหรือยัง
ก็ ยังอะ
ถ้ายังไม่วางมัดจำเนี่ยลูกค้าของฉันก็มีสิทธิ์ที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้ตลอดนะ
โถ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 ต้า นี่ประสบการณ์ทำงานของแกไม่ได้สอนแกบ้างเลยเหรอ ผู้หญิงสภาพยาจกอย่างเงี้ย ไม่มีปัญญาซื้อที่แกหรอกต้า แกเชื่อฉันสิ
นี่คุณ
มีอะไรไม่ทราบ
เป็นนายหน้าจริงหรือเปล่า ทำไมพูดจาไม่มีการศึกษาแบบนี้ล่ะ
นี่แกว่าใคร
กูว่าคุณนั่นแหละ วันนี้ฉันจะแต่งตัวยังไง ฉันก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน
ฉันกล้าเนาะ แกซื้อหรือยัง ซื้อหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ซื้อ ก็ไม่ใช่ลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ย ต้องซื้อก่อนนะคะ ถ้าแค่มาดู ก็แปลว่าไม่ใช่ลูกค้า เป็นแค่คนที่เดินผ่านมา
มีนา เธอไม่ควรพูดจากับลูกค้าแบบนี้นะ
ฉันจะพูดแล้วแกมีปัญหาเหรอ
นี่คุณ ตั้งแต่คำแรกที่คุณคุยกับฉัน ก็มีแต่คำดูถูก ฉันอุตส่าห์ไม่สนใจคำพูดของคุณ แต่คุณก็ยังพูดไม่หยุด นี่คุณโตมากับครอบครัวแบบไหนเหรอ ที่บ้านคุณเลี้ยงคุณยังไง คุณถึงได้มีนิสัยแบบนี้
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอ คนสภาพแบบแก ไม่มีปัญญาซื้อที่ตรงนี้หรอก อย่ามาทำอวดดีหน่อยเลย แต่งตัวแบบนี้คิดจะมาซื้อที่ดิน15 ล้าน นี่แกคิดว่าที่นี่เป็นตลาดสดหรือไง ที่นี่ ไม่มีปลาสดหรือว่าผักสด ของหลักสิบหลักร้อยให้แกเลือกซื้อหรอกนะ
ถ้าฉันแต่งตัวแบบนี้ เท่ากับฉันไม่มีเงินงั้นเหรอ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ
คุณต้าคะ ตอนแรกฉันก็ลังเลอยู่นะ ว่าจะซื้อที่ดินตรงนี้ดีไหม แต่ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะซื้อที่ดินตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ด้วย
ถ้าจะซื้อที่ดินตรงนี้จริงก็ต้องวางมัดจำก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดลอยๆแล้วใครจะเชื่อแก แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆแล้วก็ รีบใส่หัวไปได้แล้วนะคะเพราะว่าที่ตรงนี้ มีคนอยากได้อยู่แล้วค่ะ
สวยแล้วกู
คุณหมิงคะ ถ้าคุณหมิงอยากได้ที่ดินตรงนี้จริงๆต้องรีบวางมัดจำแล้วนะคะ
วันนี้ผมยังไม่ตัดสินใจซื้อ ถ้า ผู้หญิงคนนั้นอยากได้อ่ะคุณก็ให้เขา ซื้อไปก่อนเลย
อ้าว ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนใจล่ะคะ
ก็ที่ดินตั้ง10 กว่าล้านอ่ะถ้าผมจะซื้อต้องคิดให้รอบคอบก่อนสิและที่สำคัญอ่ะตอนนี้ ผมยังมีเงินไม่พอ
แล้วคุณจะให้ฉันมาแนะนำคุณตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ทำไมคะ
ผมก็ไม่ได้ให้คุณมาแนะนำนี่
นี่คุณ
คุณต้าคะ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่1.5 ล้าน ฉันวางมัดจำไว้ก่อนนะคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวฉันโอนจ่ายนะคะ
ได้เลยครับ
พวกที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย หัดไปเปลี่ยนทัศนคติตัวเองดูบ้างนะคะ อย่ามองแต่รูปลักษณ์ภายนอก เพราะคนที่ไม่ชอบแต่งตัว ไม่ได้หมายความว่าเขาจนนะคะ เขาก็แค่เอาเงินที่เขามี ไปลงทุนในสิ่งที่เขาคิดว่าได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มกว่า ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อกระเป๋า ที่มันไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขารวยขึ้น
จริงครับคุณพลอย คนที่แต่งตัวดูดีอ่ะอาจจะมีหนี้ท่วมหัวก็ได้ คนรวยสมัยเนี้ยเขาไม่แสดงออกกันหรอกครับ
สรุปฉันซื้อที่ดินตรงนี้นะคะ คงไม่มีใครมีปัญหาใช่ไหม งั้นก็รีบออกไปจากที่ดินฉันได้ละ มันเกะกะสายตา
คุณพลอยครับ งั้นผมจะรีบไปเตรียมเอกสารให้นะครับ
ค่ะ